ฝันคือเมียเพียแท้ไปแต่เฮ็ดงานอีหยังก็สิร่ำสิรวยว่ะ ฝันว่าไปจับปลาดุกสามตัว หาของใส่บ่มี จับใส่ถุงเสื้อเลย
มันบ่ตอด
ไอ้มึงบักแดงว่าซั่น เขาว่า มึงหักเงี่ยงมันได้เด้อว่าซั่น มันปักนมมึงนี่ว่าซั่น ของมันอยู่ซื่อนมว่าซั่น มันเขาว่าแหม
ถุงอัน ถุงเสื้อ
เออ ถุงเสื้อ เออ ซื่อนม มันสิปักมึงนี่ว่าซั่น หักเงี่ยงแน่ว่าซั่น หลุดจับมาหลุดป้อนลงป้อนลงเลยสามตัวแหม โอ้ย ว่าสิเป็นอีหยังกันยังวะ อันเลข
เป็นแต่ตัวเก่าดิบ่ เอาตีเป็นตัวใดเอา
เจ็ดแล้ว กับบักห้านี่เนาะมือ
75
เออ แต่ปลาบ่มีเจ็ดนี่บาดตัวนี้
ปลาจักโตจ้ะ
ปลาดุกสามตัวนี่บ่มีเจ็ด คันเจ็ดก็คือปลาค่อแม่นบ่
ปลาบ่มีเจ็ด คันผู้ตีสิตีไว้
เออ สิตีไว้หยัง สามบ่ สามห้า ตัวเก่านี่บ่เลข มือก็ห้าเนาะ ปลาก็สามตัวเนาะ คิดไว้ว่า
กำเอาเลยบ่จ้ะ
กำเลย เงี่ยงหลายๆ สามตัวนี่ บ่จับใส่ถุง บ่ปักนมปักหยังเลย เขาใส่ถุงมาเลย ยายเพ่งปลุกลูกเมีย โอ้ย หามเอ้ย กูกำลังฝันอยู่ว่ะ
อายุเท่าใดแล้วจ้ะ
64 ที่เข้าแล้ว
เอา
64 แล้ว 64 01 ไหม 01 อย่างนี้ พ.ศ. 63 64 เข้า
กำปลาดุกใส่ถุงว่าติ
ใส่ถุงเสื้อตัวนี้ อันตัวบักล่างๆ เนี่ยเนาะ ปอนลงปอนลงเลยสามตัว
สามตัว
มือเดียวพร้อมกำมา
เอาสิได้โชคเท่านั้นตัวเนาะ พอทินเนาะ พอเอาเฮาฝัน
ได้โชคแล้วดิ
กำ <laughs> ปลาดุก
ลาออกฮอดงานพร้อมเลย บ่ได้นี่อยู่นำเพิ่น
ฝันดีเด้อจ้ะ สิได้โชคใส่ปีใหม่นี่ล่ะเนาะ
ปีใหม่นี่ล่ะ เพิ่นว่าซั่น
แต่
ได้แฮง
แต่คิดไว้นี่สิบ่ซื้อตัวอื่น เลขออกวันที่เท่าไหร่
เลขออกวันที่ 30
นั่นล่ะ บ่ต้องไปเอาตัวอื่นเลย
เอา 30 เนี่ย
นี่ไง มึงใส่ส่งมานี่ แล้วสิถอดให้เบิ่งนี่ตัวไหนนี่ เออ มึงว่า เอ้า กูคือฝันจังซี่ นอนกระส่งตัวนี้นี่ ก็เบิ่งดูนี่ เอา นั่น
น่ะ มี 30 พร้อม
ไปบวชก็ไปบวชตัวนี้นี่ ไปบวชมื้อนั้นน่ะ
โอ้ เพิ่นสิซื้อ 30 ลูก
เออ
ใส่ส่งตัวนี้นอนแม่นบ่จ้ะ ใส่กางเกงตัวนี้นอน
เดี๋ยว นอนเปิดให้อันเบิ่งก็ได้
ให้ FC เบิ่งนำจ้ะ
30 เนาะ
ฝันดีเลย ใส่ส่งตัวนี้นอนพร้อม
มีดาวพร้อมเด้อจ้ะ
ออกมาปุ๊บ เบิ่งดาวลูก
ดาวพุ่นน่ะ
ดาวสองพุ่นน่ะ
อ๋อ แสดงว่าฝันดี
เพราะมัน
เกาหลีพุ่นนี่ส่งตัวนี้
เพิ่นว่าจะซื้อ 30 นี่เลย
เออ เออ
ใส่ส่งตัวนี้นอนว่าซั่นแล้วฝันว่า
ปลาสามตัว เอามือเฮานี่
เป็นศูนย์ก็ได้ กำได้ เป็นศูนย์ก็ได้ เป็นห้าก็ได้
จนว่า โอ้ ว่า
ตัดผม 30
ก็น่าว่าดวงดีแล้วล่ะวะ
เอาอีหยังใส่อีกตัวหนึ่งเนาะ ให้มันมี 30 แล้วก็เอาอีหยังใส่ตัวหนึ่ง
เออ มันออก 35 บ่
จ้ะ
35 หรือ 53
ฝันดีอยู่เด้อจ้ะ ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ในยามมีโชคให้ด้วยจ้ะ มื้อนี้พ่ออาวเพิ่นมาหา เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีเนาะ
บ่ซื้อตัวอื่นดอก นำแม่นตัวนี้ล่ะ
แม่นอยู่ดอก
มาแปลความฝันสู่กันฟัง
เลขออกวันที่ 30 มา โอ้ย
ซื้อ 30
สามแม่น 30 30 นี่แหละ 03 นี่แหละ บ่ต้องไปเอาตัวอื่น
ฝันดีคักจ้ะ
บ่ต้อง <laughs> ดวงสิขึ้นว่านี่ว่าปีใหม่ก็ขอเพิ่นอยู่นี่ว่า มันช่วยมาตลอดเลย ไปไสก็มีแต่เก็บแต่เป็น แต่อยู่วังน้อยก็บ่แห้ง ไปอยู่กับประยุทธ์ก็ดี มีแต่ไปเขาสิขายบัดนี้ น้ำก็ท่วม อ้าว มาช่วยแห้งเลยเนาะนี่ว่า
อาวเกิดเดือนใดจ้ะ
เดือนตุลา วันที่ 1 ตุลาวันอังคาร
ตุลา จะผ่านแล้วล่ะ ผ่าน
ผ่านตัวเดือนตุลา
จ้ะ 665 นี่คือดวงเฮาดีแล้วจ้ะ ดวงดีแล้ว วันอังคาร แม่พิมพ์กับวันอังคารคือกัน
ใส่น้ำ
ใส่น้ำเอาเนาะนี่ล่ะ
พ่ออาว
บ่ขัวบ่นั่นเลย
พ่ออาว พ่ออาวสิมีโชคใส่ปีใหม่บ่จ้ะ
สาธุ จังใดก็ได้
มาให้โชคลูกหลานแม่นบ่จ้ะ
นี่ล่ะ พ่อเพิ่นฝันดีแล้ว
เออ ฝันดี เพิ่นเลยมาฝันไว้จับปลาลูกสามตัวใส่กระเป๋า
ฝันจังซี่เฮาค่อยโชคเด้เนาะพ่ออาวเนาะ โชคแล้วนี่
มาได้กินลาบหมูมันรู้สึกเป็นจังไดเนาะ
มันโชคโลดแล้วเนาะ
ก็โชคโลดแล้วซั่น
โชคแล้ว
นี่แหละงวด
มีโชคมีลาภ
วันที่ 30 นี่
30 ธันวาคม
ฝันวันที่นี่
เอา 530 น่ะมันสิคักเพราะว่าเด็ดแล้ว
เออ นั่นล่ะ
30 นี่ มันต้องไปซื้อตัวอื่นดอก ซื้อตัวเดียวโลด
คือคักๆ มันบ่เอา
ถือคักๆ
เว้าแล้วคนยิ่งเงาๆ เว้ย
นั่นบ่ล่ะ
นี่นะ
เอฟซีก็จับเอาเด้อ เป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อ พ่ออาวมาให้โชค
บ่จับ
นี่ล่ะ พ่ออาว
ว่ามันออก 53
มันก็วนแต่อยู่ตัวเก่า 235
เออ 235 งวดนี้มันจะออก 530 นี่บัดนี้
นี่ล่ะจ้ะ เอาฟังคำพ่ออาวเฮาเว้าเด้อ แม่พิมพ์ก็ลงให้จังซี่ล่ะ
มันสิออก อันมัน ว่าหันมันสหมิตรแลนด์เด้ 235 นี่เห็นบ่
บาดนี้
สิเป็น บ่แม่น
สกลตัว 230 สกล
230 แล้วก็อิหยังแล่นฝั่งนี่ 225 มันสิมี 225 สายบึงกาฬเด้
มันสิออกสายสกลนี่แหละ 230 นี่แหละ
230 นี่ โอ้ มันแน่นอน ฝัน โอ้ ปลาดุกสามตัวนี่เนาะ
ได้ละเด้
ได้แล้ว แปลว่าได้ละ กำใส่ถุงเสื้อย่าง
ใส่ถุงเสื้อเลยนี่ ปิดเฉย บ่ มึงจะปักนมมึงเด้อ มึงโง่อยู่บักนั่นก็ได้ ว่ากูหักเงียงแล้วว่ะ เข้าไปจับสามตัวเนาะ ฝันในเมื่อคืนนี้เนี่ย
จ้ะ ฝันดีก็เลยแล่นมาบอก
ฝันจังซี่จักเทื่อดอก
แล่นมาบอกลูกหลาน <laughs> สิได้โชคนำกันเนาะจ้ะเนาะ
ว่าอาจสิอาจ 230 ก็ได้ เพราะว่ามันเกี่ยว มันของ
ว่าแต่มันออก 30
วันหยังวันพฤหัสคือเก่าบ่
วันพฤหัสคือเก่า
ค่ะ ก็ขอบคุณพ่ออาวหลายๆ เด้อ มาให้โชคลูกหลานเด้อจ้ะเด้อ โชคให้หมาน
มือนี่แหละไปกำสมควรมือข้างนี้ซ้ำเด้
ใส่ปีใหม่เนี่ย
บ่ปักมือเว้ย เงียงมีแต่บักแหลมๆ มือแนวปลาดุกนาเนาะ มึงบ่ย่านบ่แดง ห้าวเลยสามตัวเลย
มีแต่ตัวเหลืองอุยหุยว่า
เออ ใส่ถุงเสยเลย
แต่ว่ากางเกงนั้น 30 นั่นบ่ใส่นอนนั่น
กางเกงก็ 30 มีดาวพร้อม
มีรูปดาว
มาจากเกาหลีวันนี้ กางเกงตัวเขาส่งมาให้เนาะ ลูกไผ่ส่งมา
ให้โชคให้หมานเด้อ ให้พ่ออาว พ่ออาวยกให้เอฟซีนะจ้า เพิ่นสิได้โชคหมานนำพ่ออาว
เอามัน เนาะ มานี่ ตัวนี้เด็ดเลย
ได้กินปีใหม่จ้ะ
บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นหรอก เลขออกวันที่ 30 สิไปซื้อ 29 ก็บ่แม่น 19 ก็บ่แม่น ใส่แม่ง 30 นี่แหละ เนาะ
แม่น แม่น
โชคหมานร่ำรวยนำพ่ออาวเด้อค่ะเด้อ
สิซื้อหลายอยู่ดิ
โอ้ย เอาให้ล้างแอนรถให้มา
สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ